Android Auto Thailand สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาดูรีวิวงานติดตั้งนะคะ จอ Android ค่ะ กับรถ MG ZS EV นะคะสำหรับตัวนี้ก็เป็นปี สองพันสิบเก้า นะคะ เป็นรถไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ ตัวนี้นะคะ การใช้งานระบบเดิมนะคะ ตัวนี้ค่ะ สามารถเช็คเปอร์เซ็นต์แบตได้เหมือนเดิมนะคะ นี่ค่ะ ลมยางนะคะ ได้เหมือนเดิมเลยค่ะ แต่ว่าตัวนี้ต้องมี โอ บี ดี ด้วยนะคะ เราจะเสียบไว้ที่ใต้พวงมาลัยค่ะ เพื่อเช็คนะคะ ตัวนี้ Connect ผ่านบลูทูธได้ค่ะ การใช้งานจอ Android นะคะ เราก็แค่แชร์ Hotspot ให้จอเข้าหน้าแอปต่างๆนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น YouTube ที่ไม่มีโฆษณาค่ะ ตอนนี้ทางร้านก็ดาวน์โหลดให้ลูกค้าเป็นพิเศษนะคะ control พวงมาลัยใช้งานได้เหมือนเดิมค่ะ เพิ่มเสียงลดเสียงค่ะ ปิดเสียงได้นะคะ Next ได้ค่ะ เปลี่ยนเพลงได้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกล้องถอยกันนะคะ โอเค หมุนตามพวงมาลัยนะคะ เอาทิ้งได้ค่ะ ปรับ Equalizer ก็ตรงนี้ได้เลยนะคะ Google Map ค่ะ ตัวนี้นะคะ เราก็สามารถค้นหาตามตำแหน่งที่เราต้องการได้เลยนะคะ หรือว่าเราจะสั่งงานผ่านเสียงก็ได้ค่ะ นี่ค่ะ Google Map นะคะ เร็วมากค่ะ ตัวนี้ก็เป็นแรมแปด รอมหนึ่งสองแปดนะคะ เป็นจอ ทู เค ค่ะ ตัวนี้จะไม่มีปุ่มนะคะ แล้วก็ เอฟ ดับเบิลยู ไอ พี ที วี ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นแอปดูฟรีทีวี ช่อง สามห้าเจ็ดเก้า ค่ะ ตัวนี้สามารถดูได้แบบต่อเนื่องนะคะ เพียงแค่เรากดทดลองฟรีค่ะ เพื่อเข้าใช้งาน ทดลองฟรีนะคะ เลือกช่องที่เราต้องการได้เลยค่ะ โอเค ตัวนี้ประตูหลังนะคะ ก็แสดงเหมือนเดิมนะคะ นี่ค่ะ ช่องห้าค่ะ
แพะสามารถจับขายได้ตั้งแต่อายุ
โอเคค่ะ
ห้าถึงหก เดือน
นี่ค่ะ control จากตรงนี้ได้นะคะเพิ่มเสียงลดเสียงได้เลยค่ะ
มีน้ำหนักประมาณยี่สิบห้ากิโลกรัม
ย้อนกลับได้ค่ะ
ซึ่งเนื้อแพะ
ตัวนี้ก็รองรับ Apple CarPlay นะคะ แล้วก็ Android Auto นะคะ เป็นแบบเสียบสายนะคะ สำหรับ Android Auto ค่ะ ดาวน์โหลดแอปเพิ่มเติมนะคะ ที่ Play Store ได้เลยค่ะ นี่ค่ะ ดาวน์โหลดแอปเพิ่มเติมนะคะ Netflix ตัวนี้เราต้องมีบัญชีเพื่อล็อกอินเข้าใช้งานนะคะ ถึงจะสามารถใช้งานได้ค่ะ จอก็รองรับแอป Netflix ด้วยนะคะ ค่ะ โอเคนะแอปต่างๆนะคะ วิทยุเดิมใช้งานได้ค่ะ
พิจารณาให้เป็นเอกชน
สำหรับลูกค้านะคะที่ใช้รถ MG ZS EV นะคะ สนใจติดตั้งจอ Android นะคะ สามารถแอดไลน์สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ ไอ ดี แอท ไซน์ คาร์แคมโคเรีย ค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ